วันนี้กูจะโดนอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่มีอะไรหรอกตอนนี้เราต้องหารถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับเดี๋ยวพาพี่ตังหารถมอเตอร์ไซค์ก่อนเราถึงจะทำได้นะ
ทำอะไร ในวันเล่นปกติอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ยผมคุยกับคนดูคุยกับคนดูพี่ไม่รู้พี่ไม่ต้องรู้ดิ
ปกติ
อ๋อคุยคนดูโอเค
เออผมคุยกับคนดู
เอ้ยไม่
ไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินดิเออไม่ได้ยินเออ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เออไม่ได้ยินโอเคโอเคไม่ได้ยิน
ทำถูกต้องแล้ว เออ
เออแต่ตอนนี้พี่ตังไปเอารถกับแบ็คอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะรอแถวๆลงสีนะสถานที่ที่เราจะจัดการ
เลยเมื่อกี้
อ่ะไปเอา
ทำอะไรบางอย่างตรงนี้
ว้าว
มานี่มานี่มานี่นี่
ต้องต้องขี่บนเขาอะเนี่ย
ขี่ขี่ขี่มาบนเขาตรงนี้พี่ตรงตรงสลิงอ่ะขี่ขี่มาตรงสลิงนี่นี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
อืม
ทำไมเสียงรถแปลกๆอะพี่ผมว่าต้องเปลี่ยนท่อไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนอีพี่ขอเปลี่ยนท่อหน่อยขอเปลี่ยนท่ออีกหน่อย <laughs> กูว่ามีแสบคอวะ
ไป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 
กูว่ามีแสบคอเลยเนี่ย
ไงต่อไงต่อ เอาไงต่อ
มานี่มานี่พี่มาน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 ี่ลงมาลงมาลงมาอ่าลงมาหรือยังวะเออมานี่มานี่พี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่พี่พี่ขี่มาตรงนี้พี่ขี่มาตรงนี้พี่ขี่มาตรงนี้
อยู่นี่อยู่นี่
ขี่ขี่
ขี่ไปได้ขี่ไปได้
ขี่มานี่ขี่มานี่อ่าขี่มานี่
อ่า
อ่า
เออ
ขี่ไปแล้ว เอาหลุด เอา
เข้าใหม่พี่เข้าใหม่เข้าใหม่เอ้ยพี่
ไม่มันหลุดอ่ะ
เป็นไรพี่
พี่ผม เป็นอะไรเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
ไอ้โปรแกรมโคตรกาก
เอ้า ยังไม่ไปถึงนู่นเลยพี่ยังไม่ไปถึงที่นัดเลย
เออ
โปรแกรมอย่างโง่
เออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มามา
ทำไม
พี่กดอัดหน้าจอไปด้วยพี่กดอัดหน้าจอไปด้วยกดอัด
คืออยู่ดีแบบ
เออเมื่อกี้ดี
ทิ้งยาวเลยทิ้งยาวเลยทิ้งยาวเลย
เออก็ทิ้งยาวเลยก็ได้
อ่าพี่ มอไซค์อยู่ตรงนี้
เฮ้ยมอไซค์
ขับเลย ขับเลยพี่วินซ้อนท้ายไป
ขับ ขับขับเลยพี่ขับเลย
ขับเลยเหรอให้กูขับเลยนะ
เออเออเออ
ไปไหนไปนู่นเลยเหรอ
ไปนู่นเลยพี่ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
ทีเดียวทีเดียวขึ้นเขาไปเลย
ตอนนี้เราได้รถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ตังนั้นขี่ไปตรงนั้นเลยนะครับโอเคพี่ตังไปเลย
ไป ไป
อ่า
ที่เดิมเลย
เขาไปไหนวะเนี่ยเขาเขาไปไหนวะเนี่ย
กลับลำไงกลับลำ
อ่ะ เป็นไงพี่อ่ะ
ไม่เกิดอะไรขึ้นน้อง
ทำไมเอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเอาใหม่ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยจอดตรงเนื้อไม่จอดเนื้อไม่ต้องไปอ่ะ
ลองดู
เอาหลุด
เฮ้ยเอา
ไป เอา
เอา เอาพี่
เอา
<laughs> รถความเลย
ค้างเลย
เลยเอา
<laughs> รถความเลย
รถคว่ำรถคว่ำ
พี่ตังรถความพี่ตังรถความเฮ้ย
เอาอยู่ดีมันดูดละเกมอย่างโง่เลยเด้อโหเกมดีเกิน
เอา เฮ้ยเข้าเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เข้า
โหลดมาเล่นกันเยอะ
เข้าใหม่
มาใหม่เข้า
เลยครับ
พี่เข้าใหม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 ่
มาใหม่
น้องๆ
ยังได้อยู่ยังได้ดูพี่ยังได้อยู่วงยังไม่บีบอ่ะมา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 ใหม่โอเค
ไปได้ไป
โอ้
พี่โอเค
ได้
เกมแม่งดีเกินเมื่อกี้แม่งเอ้ยขอเหินฟ้าเลยนะ
ใช่ เฮ้ยนิ่งๆนะนิ่งๆนะตรงนี้นิ่งๆอ่าขี่ไปขี่
อ่ะ
เอ้า
มา
เอาเอา
โอ้
อะไร
เกมอย่างโง่
<laughs> อะไรของพี่อีกเนี่ย หลุดอีกแล้ว
เกมยังไงวะเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโหลดโปรแกรมใหม่เล่นแม่งเลยอะไรเอ้ยมีโทรศัพท์ไกลหน้าปะมีเบอร์ปะไม่ไหนแล้ววะ
เป็นไร ใจเย็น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 
หลุดหลุดหลายรอบแล้วหลุดหลายรอบแล้ว
ใจเย็นๆเอาใหม่ใหม่วงวงยังไม่บีบวงไม่บีบไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรวงยังไม่บีบ
เอาไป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  เอาไป
สามรอบแล้วนะครับ
วงไม่บีบ
ถ้ากูโดนยิงตายนะเกมหน้าโง่เลยโทรด่าแม่ง อะไรอะครับเกมฮัลโหล
เออเอาใหม่พี่เอาใหม่วงยังไม่บีบไม่วงบีบ
เออไม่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  มัน
วงวงไม่แรงหรอกวงไม่แรงหรอก
ทำไมพี่หลุดเยอะจังวะ
เอ้าเข้าไปก็หลุดเลยเฮ้ยฮัลโหล
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
เอ้า
เอาเฮ้ย เอาใหม่วะเนี่ย
อะไรเกมเป็นเฮีย
พี่หลอกมันเนี่ยพี่พี่เล่นลิ้นไหมเนี่ยพี่หลอกมัน ไม่น่าหลอกแล้วล่ะ พี่พี่ดูมุมซ้ายดิพี่เน็ตหลุดอ่ะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เออ
เกมเป็นไรเนี่ย
เนี่ยรู้เลยพี่ไม่ได้แกล้งนะเนี่ยเออโอเคโอเค
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อ่ามามามา
โอเคโอเคอ่ะ
เขาหลุดอีกนะไอ้สัตว์จอแตก
จะได้ทำไหมเนี่ยจะได้ทำไหมเนี่ย จะได้ทำไหมเนี่ย
วงไม่แรงวงไม่แรงเอ้า
เอาหลุดอีกแล้ว เกมแบบ เกมแบบโง่จัดอะแบบ เฮ้ย Free Fire Killer ก็แม่ง
ทำไมก็ไม่ก็
โง่
เข้ามาใหม่พี่เข้ามาใหม่เข้ามา
อ่ะขั้นสุดท้ายมาขั้นสุดท้ายมาขั้นสุดท้ายมา
ถ้าเข้าไม่ได้นะไอ้สัตว์ไม่เล่นละเกมแม่งเนี้ยอ่าเข้าแล้วเว้
ทำไมอ่ะ
ได้
เออดูด้วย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 
ย
เอาได้ใช่ไหมพี่ ถอยหลังถอยหลังพี่ถอยหลังถอยหลัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ่าอ่าได้แล้ว
มาถอยหลัง
เอาไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้วโอ้โห
ได้แล้ว
นี่เกมเป็นไรเนี่ย
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมไปเอารถมาชนออกให้ดีกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขี่ไปแป๊บนึง ผมจะไปชนออกให้ พี่กดเชื่อมเลยพี่กดเชื่อมเลย
เข้าเลยนะ
เออเข้าเลยเข้าเลย
ไปคู่
เอาเอาเอา
ไปคู่อะไร
เอาค้างค้างเอาไอ้เหี้ยทำไม
พูดเลยเหรอ
ไปคู่เลย
เอา เอาเฮ้ย
ไปคู่
เอาเอาไอ้เหี้ยกูกูค้างเลยเอาเอากูนี่ค้างเลยพี่พี่พี่
เอาไอ้นี่ก็หลุดอีก
พี่พี่หลุดแต่ผมค้างพี่เอาเอาไอ้เหี้ย
ไปคู่เลย
อะไรวะเกมโอ
นี่นะพี่พี่
ไอ้เหี้ยกูค้าง
้
เออวันนี้เห็นเขาบอกอัปเดตหรืออะไรนี่แหละมันอาจจะหลุดเลยเห็นเขาบอกอยู่
เออมันอาจจะมีอัปเดตแบบตอนมันใกล้เที่ยงคืนแล้วไงพี่อาจจะอัปเดตมาตรงกับอัปเดตก็ได้มั้งผมว่าเออ
อัปเดต อัปเดตโง่โง่ มีแต่ skin ย้อมสี
ไม่เสร็จ
ไม่มีอะไรแจกฟรีบ้างเหรอ
พี่พี่ พี่โอเคผมกำลังเชื่อมต่อไหมพี่เชื่อมต่อต่อยัง
เข้าอะเนี่ยหนึ่งสอง เอ้ยเอาว่ะมีลุ้นว่ะมีลุ้นว่ะ
ไม่หลุดใช่ปะ ไม่หลุดใช่ปะพี่
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้ยพี่พี่
หลุด เฮ้ยตายวงตายวง
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ตายวงตายวง
เอ้า กูอยู่ในเอ้ยกูอยู่ข้างในนี่เอ้า
เอาเอาพี่อยู่ในดินเอา
เฮ้ย
เอ้า
ทำไมพี่มาอยู่ในดินอย่างนั้น
อยู่ในดิน
เอาพี่เอาดิเอาดิ
เอาพี่จะออกไงพี่ออกไง
เอ้าเฮ้ย
เอาเอาเอา
เอ้ากูเข้ามาในดินได้อ่ะ
เอา
เฮ้ยฮัลโหล
ทำไมมันคืออะไรเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเอาออกเอาออกหน่อยโอ้ยโห
ออกไม่ออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกยังไงเหมือนกันเอา
รั่วแล้ว ไอ้วินตายไอ้วินตาย
ไม่เป็นประตูไหน
อ้าว
นี่ไง
บักจังวะ
ตาย ไปพี่ตังพี่ตังชุบผมพี่ตังชุบผมพี่ตังชุบผม
กี่บักวะเนี่ย
ไม่ได้กูชุบไม่ได้กูชุบไม่ได้มันไม่ให้ชุบเกมอย่างโง่
จะไม่ได้พี่จะไม่ได้
อ้า
ไปข้างในเนี่ย แม่ง
มึงมึงเลิกอัปเดตเลยนะไอ้สัตว์เกมเหี้ย มึงเลิกอัปเดตเลยนะ
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
ชอบว่า
แต่คลิปแม่ทำสักทีเนี่ยโอ
ชอบว่า
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
อันนี้คือคลิปเหรอเนี่ย
ใช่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 
โอ้ โดนหักมุมไปเย้ยกูเชื่อแบบจะบั๊กคือมุดดินอะไรเข้าไปหรือไง
ตรงนี้นะมันบั๊กเวลาขี่ผ่านเกมจะเด้งเลยพี่เฉพาะในคอมนะแค่นั้นเลยพี่ตรงนี้
เออ อ๋อ
เอามอเตอร์ไซค์
อ๋อจริงๆเกมมันดีมากเลยนะครับคือที่ผมพูดไปตอนแรกมันไม่ใช่เลยนะเกมมันดีโหลดมาเล่นกันเยอะเลยนะครับ
ก็ฝากช่องพี่ตังด้วยนะครับผมสองดูฮีนะเดี๋ยวเราไปแกล้งพี่ไอกันต่อนะครับ
ชุดกูน่ารักไหมกูเอาชุดนี้ไปไปไปจีบสาวมาแบ็คชุดชุดหมี
แต่
สาวบอกว่า
น่ารักพี่
น้องอ่ะน้องตาน้องน่ารักอย่างเงี้ยวะเอ้ยวะนี่ชุดนี้เออน้อง
น้อง น้องหมี
มันไอ
หมี
น้อง
ผู้หญิงเขาจะชอบก็จิแล้วก็หมี
ดับเบิลหมีวะพี่ดับเบิลหมี
<laughs> น้องน้องดับเบิลหมี
ดับเบิลหมี
เออ
<laughs> ยกซดยกซดยกซด
เยอะสดเยอะสด
พูดอย่างแกติดเหลืองมั้งไหมเนี่ยคลิปมึงอะ
ตัดออกตัดออกคนตัดต่อโทษทีว่ะ
เออใช่
โอเค
สั่งได้วะ
ใช่ใช่ใช่ได้ ก็จะต่อเอาเป็นสีเขียวเป็นสีเหลืองปั๊บเลย
นี่ดู
อ่าเป็นไง
ก็ตัดได้อ่า
พี่ลองสั่งดิพี่พี่ลองสั่งดิ
มึงอย่าไปเพิ่มงานให้เขาดิแบ็ค
พี่ลองสั่งดิ
เอาเอา
เราสั่งอ่ะ
ไอ้ตัวกูแบบขึ้นขึ้นสายฟ้าได้ไหมตอนนี้แบบขึ้นสายฟ้าแบบ
เออ
แบบ
อ่ะ
ซุปเปอร์ไซย่า
ได้ได้ได้
ก็จะยาก เออดีนะเป็นไงสนุกไหมพี่
ลำบากไปอีกลำบากไปอีก
มันต้องไปหากินสกรีนอีกใช่ไหมเนี่ย
ดีนะสนุกไหม
ใช่ใช่
ลำบากอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อความฮาของน้องๆ
ไม่เป็นไรเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราได้รถนะครับแล้วก็ ตานี้เป็นตาของพี่ไอ้นะครับที่จะทำนะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ไอ้ขี่ไปตรงนี้นี่พี่พี่นี่นะพี่ขี่มาตรงนี้นะไอ้ตรงมุมมุมเหลี่ยมๆตรงนี้นะ ว้ายอย่าอย่าขึ้นสูงแบบนั้นพี่
เดือนนี้เหรอ
เดี๋ยวสนุกอย่างเงี้ยเลยพี่
อ่าขี่ขี่ขี่ผ่านจะจะเข้าไปลงสีอ่ะขี่ผ่านเข้าไปขี่
อ๋อ
กี่ผ่านไม่ใช่กี่ผ่าน
ขี่แค่ขี่ผ่านนะแค่ขี่ผ่าน
อ้าว
เอ้า
กูหลุดกูหลุด
เอ้าเอาใหม่พี่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้าเป็นหลุด
รถคว่ำอีกแล้วพี่พี่ไอ้รถคว่ำ
<laughs> พี่เลิกความ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รถคว่ำรถคว่ำไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูเข้าเกมก่อน
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เป็นไรพี่พี่ไอ
จะไปรูดแล้วมันรุด
พี่เปิดโปรแกรมอะไรไปเยอะหรือเปล่า
ไม่อ่ะกูเปิดนิ้วอย่างเดียว
อ่า เออไม่น่าเป็นไรเอาใหม่เอา
ผม
ไม่ไม่
ใหม่พี่วงไม่บีบหรอกวงเพิ่งบีบมาเอง
แต่มันก็โหลดนานด้วยไอ้เหี้ย
โอเค โอเคตอนนี้
แรมกูอย่างน้อย
โอเคตอนนี้เรารอพี่ไอก่อนนะพี่ไอหลุดนะครับ
กลับมาแล้ว
มาเกมมาใหม่เกมใหม่เกมใหม่
อ่า เหมือนเดิมนะพี่นะขี่ขี่มาตรงบริเวณเดิมนะเข้าไปในโรงสีนะ
เหมือนเดิมนะพี่
ตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
พี่อยู่พี่พี่รถคว่ำอยู่ตรงอะไรคลองคลองคลองผักบุ้ง
อ่า นั่นแหละ ก็ ใช่ใช่ใช่
เร็วพี่ตัวเหี้ยจะมางับพี่ไปแล้ว
มึงมึงก็ใจเย็น
เฮ้ยรถติดปะเออไม่ติดไม่ติดมามาพี่มา
ไอ
ตอนนี้พี่ไอมาแล้วนะครับเมื่อกี้หลุดนิดหน่อยนะครับมาเดี๋ยวเราเอาใหม่พี่ไปตั้งหลักก่อนก็ได้พี่ตั้งหลักก่อนก็ได้เอออ่ะประมาณนั้นประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งไม่ต้องไปไกลมากพี่
เออ ไปพี่
ขี่มาแบบ เบาๆพี่เหมือนขับไปตลาดอะขับไปตลาดอะ
แถวเนี้ย ใช่ใช่ ใช่แถวตลาดนะพี่
เออเฮ้ย
ไอสัตว์หลุดอีกแล้ว
เอา เดี๋ยว
เอ้ารถคว่ำอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงบั๊กบั๊กอะไรปะเนี่ยไอ้วินกูว่าบั๊กไอ้สัตว์
ไม่พี่ตัวตัวนี้คือผมผมจะทำไอ้บั๊กนั่นแต่ผมบอกพี่ไม่ได้พี่หลุดอะบอกพี่ไม่
ไม่
ไม่ไอ้เหี้ยมันบั๊กสองรอบแล้วกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้วินมึงอ่ะมึงให้กูอัดหน้าจอน่ะกูรู้มันเป็นบั๊กใช่ไหม
ได้มันเป็น เซอร์ไพรส์ อะไร
มึงหลอกกูมาบั๊กหลุดเกมใช่ไหม
ไม่ มันมีบั๊กแบบนั้นที่ไหนไม่มี
โอ้โหพี่ มันมีบั๊กแบบนี้มันก็เด็ดทั้งประเทศอะพี่
ก็เนี่ยกูหลุด
เอ้าเขา
กูหลุดสองรอบแล้วเนี่ย
เขาต้องบ่นกันทั้งประเทศแล้วพี่อะไรในโทรศัพท์เขาเล่นกันเยอะแยะแล้ว
ไม่ให้กูหลุดกูหลุดสองรอบแล้วเนี่ยวิน
เอ้าเขาเข้ามานี่เขาก็ต้องบ่นกันนะไม่ใช่เหรอพี่เห็นข่าวอะไรไหมล่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาโอเคตัวนี้เอาใหม่นะครับมันหลุดนะครับ
มา
หน้าไอสัตว์กูหลุดอีกแล้ว
อ้าว หลุดอีกแล้ว
คือ กูเลิกเลยกูหลุดอีกแล้ว
เราไม่ได้แล้ว
ไอ้สัตว์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่หมีกูไปแล้ว
กูต้องเข้าอีกไหมเนี่ย
พี่หมี
ฮะอะไรพี่
กูหลุดอีกแล้วเนี่ย
อะไรวะ
เอาเป็นไรอะ
คอมพี่เป็นอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ มันไม่เป็นไรเนี่ย
กูไม่ได้ไปที่คอมมึงหรอกไอ้เหี้ยเสียงแบ็คมึงโคตรตอแหลเลยแบ็คแบ็คเสียงมึงโคตรปลอมกูรู้ว่าแผน
อ้าวผมไม่ได้เป็นอะไรเลยพี่
หน้าเสียงเสียงเสียงมึงหลงไงแบ็คกูแล้วมันเป็นแผน
ไอ้แบ๊วทำตัวน่าสงสัยดิไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ไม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 ่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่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 อีกเอาใหม่อีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
มึงยังจะเอาใหม่อีกเหรอ
กำลังสนุกกำลังสนุกเอาใหม่เอาใหม่
ทำไมพี่ทำไม
ทำไมเออบักยังไม่ได้ทำเลย
ทำไม น่าจะไปทำเลยพี่
มึงยังไม่ทำอีกเหรอยังไม่ทำอีกเหรอ
เออ อ่าลงรถก่อน ตอนนี้พี่ไอกลับมาแล้วครับไม่รู้ว่ามันหลุดอะไรนะคอมพี่ไอน่าจะเจ๊งไปแล้วนะครับผมผมว่ามีแฮกเกอร์นะครับเข้าไปเจาะระบบแน่ๆเลยนะ
ใช่เหรอ
ไปพี่จะตายแล้วจะตายแล้วพี่พี่ปั๊มยา
ใช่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 
ไม่นะ
ด้วย
พี่ลงมาพี่พี่ลงมากดเอล็อกแล้วขึ้นไป
ไม่นะ
ปั๊มยาก่อนอ่า
ปัญญาปัญญาปัญญา ไปพี่รีบไปเลยรีบไปเลยพี่รีบไปเลย
ไปไหนให้กูไปไหน
ขึ้นรถเนี่ยพี่ขึ้นรถไปเหมือนเดิมพี่ขึ้นรถไปเหมือนเดิม
ไปเหมือนเดิมไง เหมือนเดิมไงเหมือนเดิมไงเดี๋ยวผมไปกับพี่ด้วยรอบเนี้ย
ไปไปไป
ไปไปไปด้วยกันไปด้วย
ไปพี่ไป
ไปไป
กันไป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 
ไปไปขี่ไม่ต้องตั้งหลักเยอะนะพี่ไม่ต้องตั้งไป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 ตรงนั้นเลย
ไป ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปเลยอ้าวเอาขึ้นไม่ได้อ่ะกูดาว
อ้า
พี่พี่ไปพี่ไปพี่ไป เออ
ไปพี่ไป
ได้เลยวินอ่านั่นไงกูหลุดแล้ววิน กูหลุดอีกแล้วเนี่ย
พี่หมี
รถคว่ำ
ไม่นะ
พี่หมีพี่หมีรถคว่ำ
พี่หมี
กูแตกกันจะไม่เนี่ยตอนเนี้ย
double หมี double หมี
เดี๋ยวมันผีเดี๋ยวมันผี
ยกสดยกสด
ไม่นะ
ยกสดยกสด
เด็กต้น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 ศาสนา
อะไรวะเนี่ย
อ่าผมจะอธิบายตรงนี้นะครับระหว่างการกดออกกับเด้งมันแตกต่างกันนะครับคือมันหลุดนะครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่เนาะว่ากดออกมันจะมีแบบให้ตกลงก่อนอ่าซึ่งพี่ไอไม่ได้กดออกแน่นอนพี่ไอบอกเลยพี่ไอไม่กดออกใช่ไหม
ไม่ไม่ได้กดออกไม่ได้กดออก
ไม่ได้กดออกไม่ได้กาโปรแกรมแน่นอนไม่มีอะไรแบบนั้นแน่นอนนะครับคือมันหลุดจริงๆนะครับใครที่ใช้ในคอมอยู่ลองดูก็ได้นะครับถ้าไม่เชื่อนะครับหลุดจริงๆนะครับโอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ